เอาละครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับก่อนที่เราจะมาทราบผลกันแล้วนะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งให้กับน้องๆทั้ง 6 คนครับรวมถึงนะครับน้องๆทางด้านหลังอีก 36 ท่านด้วยนะครับ และสำหรับนะครับ ในการประกาศผลนี้ครับผมจะเริ่มต้นจากทาง มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครขอเชิญ 3 คนสุดท้ายครับ เราจะเริ่มต้นนะครับการประกาศนะครับจากรองอันดับ 2 มิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานครครับ ซึ่งรางวัลรองอันดับ 2 นะครับมิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานครนะครับจะได้รับเงินรางวัล 3,000 บาทสายสะพายและช่อดอกไม้ครับ และรองอันดับ 2 ได้แก่ KTM 07 ครับกฤษฎาพรนาใคร ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับน้องๆนะครับ KDM 07 กฤษฎาพรนาไครด้วยนะครับ และนี่นะครับคือรองอันดับ 2 ของเราในค่ำคืนนี้นะครับกับมิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานครครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและตอนนี้ครับเราเหลือนะครับ2คนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ KTM 15 ยุวเฟิร์นและ KTM 08 น้องพริ้งครับ และหนึ่งใน2คนนี้ จะคือ มิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานคร 2024 รายชื่อและหมายเลขที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ไปครับคือเจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานคร และ มิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานคร ได้แก่ KTM KTM 15 ครับยุวภรณ์ ทรงงามครับ คือมิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานคร และนั่นหมายความว่า KTM 08 ครับพริ้งชุติยาเจรกุลคือรองอันดับหนึ่งครับ และสำหรับในช่วงเวลานี้ครับขอเชิญคุณมอร์ฟีนรัชนีบุตรวงคำครับให้เกียรติในการมอบมงกุฎครับและขอเรียนเชิญนะครับ คุณออนอนงอินตะ CEO ออคิดวันเดอร์ครับได้มอบเงินรางวัลมูลค่า 10,000 บาทไปออคิดวันเดอร์ครับ ซึ่งมิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานครนะครับจะได้รับนะครับสายสะพายประจำตำแหน่ง trophy เกียรติยศช่อดอกไม้ครับเงินรางวัลมูลค่า 10,000 บาท by Orchid Wonder และมงกุฎประจำตำแหน่งมิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานคร และนี่นะครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ คือเจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานครครับ KTM 15 ยุวภรณ์ ทรงงาม และต่อไปครับขอเชิญนะครับ KTM 08 ครับชุติยาเจรกุลนะครับน้องพริ้งครับได้รับตำแหน่งนะครับกับรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานครครับ ซึ่งรองอันดับหนึ่งนี้นะครับจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งช่อดอกไม้และเงินรางวัล 5,000 บาทครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องพริ้งด้วยนะครับ เอาละครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับนะครับทั้ง3คนด้วยนะครับ ขอขอบคุณนะครับคุณมอร์ฟีนนะครับรวมถึงนะครับคุณออนอนงเป็นอย่างสูงครับเรียนเชิญนะครับน้องๆทั้ง3คนนะครับให้เกียรติในการถ่ายภาพนะครับกับทางคุณมอร์ฟีนและคุณออนอนงครับ
ไม่ใช่สองคน ยังขอหนึ่งก่อนขอหนึ่ง
ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับ1จังหวัดนะครับกับมิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานครเรายังเหลืออีก1จังหวัดนะครับกับมิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีนั่นเองครับ
โอเคครับโอเค ลุกเลยลุกเลยลุกเลย
และในช่วงนี้ครับเราให้นะครับ Provincial Director ของเรานะครับรวมถึงผู้สนับสนุนนะครับได้ร่วมบันทึกภาพนะครับกับ Top 3 ของเรานั่นเองครับ
มันห่างไปอ่ะ มันห่าง ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อย
เอาละครับทุกท่านครับอีกสักครั้งครับขอเสียงปรบมือกับทั้ง3ท่านด้วยนะครับ ขอบคุณคุณออนอนงนะครับและขอบคุณคุณมอร์ฟีนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับและเราจะเดินทางกันต่อนะครับในการประกาศผลนะครับกับรางวัล มิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีขอเชิญน้องๆทั้ง3คนครับเรียนเชิญตรงกลางได้เลยครับ เราจะเริ่มต้นจากการประกาศนะครับรองอันดับ2มิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีครับ ซึ่งรองอันดับ2นี้นะครับจะได้รับสายสะพายช่อดอกไม้นะครับพร้อมกับเงินรางวัล 3,000 บาท
ต้องขยับขึ้นมา
และทุกท่านครับรองอันดับ2มิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีได้แก่ SBR SBR 01 ครับพรสุพัฒน์ประทุมวาน Dream Panda คือรองอันดับ2มิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีครับ คุณได้รับสายสะพายช่อดอกไม้นะครับพร้อมกับเงินรางวัล 3,000 บาทครับ ขอแสดง ความยินดีด้วยนะครับกับ Dream Panda ครับรองอันดับ2 Miss Grand ขวัญใจสระบุรี และตอนนี้ครับเหลือ 2 ท่านกับ SBR 08 มะปรางและ SBR 10 แมงปอ หนึ่งใน 2 คนนี้ ใครจะเป็น Miss Grand ขวัญใจสระบุรีขอเสียงหน่อยครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ รายชื่อและหมายเลขที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ไป คือเจ้าของตำแหน่ง มิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรี 2024 ซึ่งได้แก่ มิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรี 2024 ได้แก่ SBR 08 สุนทรีอ้วนดี นั่นหมายความว่า SBR 10 ครับ แมงปอเป็นพิชาหน้าแดงคือรองอันดับหนึ่งครับ และในช่วงเวลานี้ครับขอเรียนเชิญคุณมอร์ฟีนนะครับและคุณนรอนงค์ครับ ซึ่งสำหรับนะครับรางวัลชนะเลิศมิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีครับจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งเกียรติยศ trophy ช่อดอกไม้และเงินรางวัลมูลค่า 10,000 บาท โดย One Hit Wonder ครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ มิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีครับ SBR 08 สุนทรีอ้วนดี ขอแสดงความยินดีกับน้องมะปรางด้วยนะครับ และต่อไปครับขอเชิญนะครับ SBR 10 ครับน้องแมงปอครับ รับตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีครับเรียนเชิญครับ ซึ่งสำหรับนะครับรองอันดับหนึ่งนะครับจะได้รับนะครับ สายสะพายประจำตำแหน่งช่อดอกไม้และเงินรางวัลมูลค่า 5,000 บาทครับ เรียนเชิญแมงปอเลยครับ กับตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีในค่ำคืนนี้ครับ
พี่แป๊ะเอาป้ายออกเอาดอกไม้เข้าเอาป้ายออกเอาดอกไม้น้องแทน บอกน้องด้วยนะว่าให้น้องสองคนมาแล้วให้คนที่ส่งมาตรงกลาง ให้
และขอเชิญน้องๆอีก2ท่านนะครับร่วมถ่ายภาพนะครับ กับทางคุณมอร์ฟีนและทางคุณออนอนงค์ครับ และนี่ก็เป็นทีมนะครับ3คนนะครับของมิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีในปีนี้นั่นเองครับ เอาละครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีกับน้องๆทั้ง3ท่านด้วยนะครับ ขอบคุณคุณอรอนงค์และคุณมอร์ฟีนด้วยนะครับ เอาละครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับและสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่อยู่ณ MGI Hall นะครับรวมถึงคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับผ่านทาง YouTube Channel Grand TV นะครับและแน่นอนครับว่านี่คือค่ำคืนนะครับในรอบของการประกวดนะครับกับ Miss Grand ขวัญใจกรุงเทพมหานครและสระบุรีนะครับรวมถึงทุกท่านนะครับสามารถติดตามนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของการประกวดนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในรอบของ Final นะครับในวันที่ 15 กันยายนนี้นะครับสำหรับการประกวดในรอบ Final Miss Grand กรุงเทพมหานครนะครับและวันที่ 17 กันยายนนะครับในรอบ Grand Final ของ Miss Grand สระบุรีนะครับและเราจะมาร่วมลุ้นกันว่านะครับใครนั้นที่จะเป็นตัวแทนในการครอบครองมงกุฎนะครับของทั้งกรุงเทพมหานครและสระบุรีนะครับในการประกวดบนเวที Miss Grand Thailand 2024 นะครับซึ่งทุกท่านสามารถหาซื้อบัตรกันได้นะครับทาง Ticket Melon นั่นเองครับและสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ Have a Grand Night สวัสดีครับ